เนียนเลยนะ จุก แตก แล้วก็จุกต่อ แล้วก็แตก แล้วก็จุก
Enemy contact!
จุกมาสเตอร์ จุก ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีช่อง Tonza Channel กับเกม Call of Duty Mobile วันนี้ผมก็จะมาลองเล่น เค อาร์ เอ็ม หรือลูกซองใน patch นี้ดูนะทุกคน ว่าลูกซอง patch นี้มันยังเล่นได้อยู่ไหมสำหรับ main ลูกซองนะทุกคน ไปไปดูของแต่งอ่า เค อาร์ เอ็ม ของผมเลยนะ ลูกซองที่ผมเล่นก็จะเป็น เค อาร์ เอ็ม นะทุกคน เพราะ บี วาย ผมไม่ค่อยถนัดอื้อ แต่ เค อาร์ เอ็ม บอกเลยสุดจัด ผมก็จะแต่งเป็นปากกระบอกปืนตัว เอ่อเก็บเสียงแล้วก็ระยะ damage แล้วก็ความหนาแน่นเมื่อยิงกระสุนกระจายนะทุกคน ก็ตัวนี้น่าจะดีสุดสำหรับผมนะ แล้วก็ลำกล้องหน้าผมก็จะใส่เป็นตัวลบสองแล้วทุกคน ก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ระยะกระสุนกระจาย แล้วก็ความไวในการเล็งนะทุกคนอือ อ่างจริง แล้วก็พานท้ายตามนั้นทุกคนไม่ติด แล้วก็เลเซอร์ผมก็จะใส่เป็นตัว เอ็ม ไอ พี นะทุกคน อ่าฮะ แล้วก็แม็กผมก็จะใส่เป็นแม็กบวกสองนะทุกคน ก็จะได้แม็กเพิ่มมา ก็ตามนี้นะทุกคน ก็ใครคิดว่ามีของแต่งเฟี้ยวเงาะกว่านี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคน แต่สำหรับผมนะ ของแต่งน่าจะดีดีเพราะในระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าใครมีของแต่งที่เฟี้ยวกว่านี้คอมเมนต์กันมาได้เลย อืม ไป ไม่พูดมาก ไปดู gameplay กันเลยดีกว่า อืม มาดูกันว่า เค อาร์ เอ็ม ใน patch นี้ยังเล่นได้ดูไหม ไป ไปดูกันเลย ไปกัน ผมก็ได้มาเป็นโหมด Domination ด่าน Nuketown ทุกคน ด่านใกล้ด้วยมา โชว์ประสิทธิภาพปืนอย่างเต็มที่ patch นี้มันต้องเล่นดีดิวะลูกซอง หรือว่า มันแล้วแต่ แต่ต้องลอง ดูว่ามันยังเล่นเล่นดีอยู่หรือเปล่าลูกซองเนี่ย ไม่ลองไม่รู้ นี่ ไม่ลองไม่รู้ นี่ ฉีดลงไป นี่ ฝั่งใครยังไม่เข้า งานเข้าฝั่งเราด้วย โอ้โห
Changing mag.
เกิน มาดิ เออ เต้นเหรอเต้นเหรอ เดี๋ยวก็โดน หมายถึงฝั่งใครโดน มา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 
Domination.
แน่ใจว่าจะเอาอาร์กติกมาเล่นด่านนุกทาวหรือนี่ โอเคสวยเพื่อน เปลี่ยนมาดีแล้ว
Enemy taking C. Enemy has C. Captured Alpha.
แตกสอง สวยพี่สวย แตกสามโอ้โหแตกด้วยเลย อะไร บีเกือบได้เว้ย ยู เอ วี ไปก่อนเลย ไป บี ไป บี ไป บี มาดิ โอ้โหเกือบเอื้อ เพื่อน บี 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 เพื่อน ไปเลยไป สวย เฮ้ยเพื่อนไหนเพื่อนคิวหมดดิเหลือคิวบ้าง ฮัลโหลโอ้หมดเลย
Enemy U A V spotted.
โอ้โหเพื่อนฆ่าหมดเลย เหลือคิวน้อย โอ้โหผมหยิบอันนี้มามันไหลหมดเลย โอ้เยอะเกินเอ้า
U A V.
ตายโอ้โหได้ตัวเดียว เอา โอ้โหเพื่อนใส่เพิ่มคะแนนมาไหมเนี่ย เนียนเลยนะ จุก แตก แล้วก็จุกต่อ แล้วก็แตกแล้วก็จุก จุกมาสเตอร์ จุก เอื้อ จุกมาสเตอร์หัวแตกลั่นเลย ไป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  ไปเลยฮอนคู อย่าติดรถ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย มาดิ อ้อเยอะเกิน เยอะเกินไม่พอปืนไม่ได้ระยะด้วย มาดิก็มาดิเคฟก็มาดิเคฟ พร้อมบวกกับบอกเลยตอนนี้ ล่าง
ปะทะ
ปะทะ ท้าจริงๆฮะ มาร่างกายต้องการ โอ้เพื่อนนอนเนียนเลยนะ โอ้ เนียนไปใต้ท้องรถอ่ะ เนียนเกิน เพื่อนเก็บหมดเลย เก็บหมดเลย หาโจ๊กเขาเรียกว่าโจ๊กมาสเตอร์ เออไม่ตายวะ เม็ดเดียวไม่ตาย
We're winning this one.
ไปเลยนี่ไง มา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 เอ๋เอา เพื่อนลาก่อน เอ้ย จุกมาตเอ้ย ปึ๊บนอนเนียนนอนเนียนนอนเนียน เออโอ้โหได้คิวอยู่ไม่เป็นไรได้คิวอยู่ คุ้ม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 ตรงไหนวะ <laughs> ไม่เข้าใจคุ้มตรงไหนวะ เออโดนไม่โดนโอ้โหโถสี่สิบตึบ เยอะไป เยอะไปบางที copper หมดเลยเหรอ ล่อ copper เลยเหรอ แตก แตกด้วยเลย copper แรงเกินดู ดูมัน โอ้โหดูเฉียวก็ตายอ่ะเอาดิ แค่เฉียวก็ตายเออ ก็จบอ้าวยังก็จบครึ่งแรกแล้วทุกคน
Nice work. Get ready for the next round.
เจ็ดสิบห้าต่อห้าสิบแปด เปาะเปาะไป ได้ไปสิบสิบแปด คิวเบาเบาไป
Capture the objectives.
ไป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 
Taking Alpha. We're capturing C.
นี่ โอ้ตล
Enemy taking Bravo.
copper อีกแล้ว copper อีกแล้ว
Enemy has A.
อ้าวสับเกิดเฉย
We've taken the lead.
อ้าว
Captured C.
เข้าไป สับเกิดเฉย เนี่ยสับเกิดทำไมเนี่ย จะโดนตามที่ที่สองจะตามทันแล้วนี่ ไม่เข้าใจสับเกิดทำไม มา โอ้โหหลบได้ไงวะ งงเลยหลบได้ไง เกินหลบได้เฉย
I have contact!
มา headshot headshot
Enemy U A V spotted. Enemy Shock R C is coming.
เฮ้ย
Boom! Headshot!
headshot เออเก็บไป
U A V recon standing by.
มามาแป๊บนึง
Recon is standing by.
มา เออเก็บห้า
Missile inbound.
เก็บหกเก็บหกเก็บหก เออเก็บหกเออเอาว่ะ โอ้โห โคตรนัวโอ้โห
Advanced U A V is online.
เกือบ เออเก็บเจ็ดเก็บเจ็ดไม่ได้แต่ก่อน อ๋อเก็บหกครับ หอดเกิน
U A V online. Friendly
ไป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  บี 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 บีจะโดนแล้วดิ
Hunter killer drone deployed.
เรียบร้อยติดรถตามระเบียบ เอ้ย เอ้ย ยิงไม่โดนเลย เพื่อนบี บีเพื่อน อ้าว งานงอก อะไรเข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เออตายเลย เข้าได้เข้าเข้าได้เข้า เข้าได้เข้า นิดเดียว โทรใครโอวีโทมานี่งานเข้าแล้วไง ได้ไหมเพื่อน ได้ ไม่ได้ โอ้โห อะไรวะ อะวีโทพังแล้วเพื่อน วีโทพังแล้ว เข้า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  ไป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  เข้าเข้าเพื่อนอย่าวิ่งหนี เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว มา เข้าแล้วเว้ย โอ้โหตายแล้วเฟเนต เฟเนตรูดเฉย มาดิ โอ้โกไลแอดก็มาแล้วจังหวะนี้
Friendly airstrike incoming. Losing Bravo.
เออโกไลแอดพังเออสวย มา มามามา มาดิ มาอีกแล้วเหรอ หมายถึงคนไม่ใช่วีโท เออ SAM turret สวย
Keep it up. Destroy enemy V TOL. Our SAM turret has been destroyed.
มา SAM turret โคตรเป็นงานเลย อุ้ยตกใจเพื่อน โอ้โอ้โอ้ย
Be advised, hostile Predator missile inbound.
ปัด โห
เฮ้ยโดน เอาว่ะสี่พันสาม
Friendly Predator missile inbound.
ไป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  ไปก่อนเลยโมโลทอฟ ปืนพก
Friendly care package inbound.
วิ่งเข้าใส่ทำแมวอะไร ไม่ไหวเลย เออพกอีกแล้วเหรอ เพื่อนไม่เก็บอย่างนี้แปลว่าของไม่ดีแน่ ก็จบเกมมันที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ร้อยห้าสิบต่อร้อยยี่สิบเจ็ดโอ้โห อย่างเดือด เดือดไม่เดือดก็วีโทสองลำ เอาดิ หมายถึงไอ้ที่ของมา คือคนมาไม่ใช่วีโทมา มาทำไม โห ดีนะเพื่อนตั้ง SAM turret ไว้ โอ้แบตก็จะหมด ไม่เป็นไรเพื่อคลิป ผมก็ เอ็ม วี พี อะทุกคน ดูแล้วสี่พันสามร้อยแต้ม บวกเจ็ดจุดสองทุกคน ก็ลูกซอง patch นี้สำหรับตัวผมก็คิดว่ายังเล่นได้อยู่ในระยะใกล้กับระยะกลางนะทุกคน แต่ว่าระยะไกลหรือแบบ ออกห่างหน่อยๆอ่ะไม่แนะนำถ้าของแต่งยังไม่ครบนะทุกคน แต่ว่า เค อาร์ เอ็ม patch นี้ถือว่าเล่นได้ดีเลยทุกคน ก็คลิปหน้าใครอยากผมทำอะไรหรือเล่นอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย